สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินคนชอบปลูกจ้า วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักกาดหอมนะคะเพื่อนๆ เป็นผักกาดหอมเพอร์เพิลคือต้นเขาจะเป็นสีม่วงอะค่ะ เวลาเขาโตเต็มที่นะ นี่แม่เพลินจะให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ตอนนี้เหลืออยู่สี่กระถางนะ เพราะว่าแม่เพลินน่ะแยกไปหมดแล้ว ตอนที่แม่เพลินย้ายเขาลงมาเนี่ยแม่เพลินเอาเขามาลงในกระถางเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ตอนนี้รากเขาโผล่แล้วจ้ะนี่ ก็เลยต้องย้ายเขาลงถุงแล้วนะ นี่นี่รากเขาโผล่แล้ว เพราะแม่เพลินใส่กระถางเขาเล็กเกินนะ นี่นี่ไม่ใช่ผักกาดเขียวนะคะ เอ้ยไม่ใช่ผักกาดเอ่อหอมที่ว่าต้นเขียวๆนะคะ เพื่อนๆ เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะเป็นเอ่อออกม่วงๆแดงๆจ้ะเนี่ย เดี๋ยวแม่เพลินจะย้ายเขาลงในในถุงดำนะคะ แม่เพลินจะปลูกในถุงดำนะ วันนี้จะปลูกสี่กระถางนี่นะ ถุงดำนี้แม่เพลินก็จะ เอากาบมะพร้าวสับเนี่ยค่ะ ลอง ลองก้นก้นก้นถุงเขาหน่อยนะ ผักกาดหอมเนี่ยแม่เพลินหว่านเองนะคะ หว่านแล้วก็หว่านตอนนั้นได้ต้นกล้าเยอะแยะเลยแล้วแม่เพลินก็เลยแยก แยกเขาลงถุงหมดแล้วค่ะ นี่เหลืออยู่สี่ต้นนี่แหละ นี่แม่เพลินเอากาบมะพร้าวสับใส่ไปหน่อยนึง เอาลองกระถางให้เขานะ ผักกาดหอมนี่อร่อยค่ะเพื่อนๆ เอา เอาทำเป็นกินกับสลัดกินกับ เอ่อทำเมนูทำพวกยำอะไรได้หลายอย่างนะคะ เนี่ย เราปลูกเอาไว้นะ ดินเนี่ยเป็นดินที่แม่เพลินปรุงเองนะคะ เนี่ยแม่เพลินใส่ เอ่อมีดินหนึ่งส่วนนะ แล้วก็ขี้วัวปุ๋ยคอกกันหนึ่งส่วน แล้วแม่เพลินก็ใส่ปุ๋ยเอ่อขุยมะพร้าว แล้วก็แกบแกบเก่าค่ะเพื่อนๆเนี่ยสี่อย่างนะ แล้วแม่เพลินก็เพิ่ม เพิ่มเพิ่มกาบมะพร้าวสับลงไปด้วยจะเพื่อช่วยให้ดินเขาเบานะ ให้ให้ดินเขามีความเบาขึ้น ไม่นั้นดินเขาจะแน่น รอบนี้แม่เพลินก็เลยเพิ่ม เพิ่มกาบมะพร้าวสับลงไปด้วย ใส่ดินลงไป ครึ่งนึงก่อน ปีใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ คนชอบปลูกอ่ะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ชอบต้นไม้แบบไหน เคยชอบปลูกต้นไม้ใบหญ้า ชอบปลูกผักสวนครัว ถึงจะปีใหม่ปีเก่านะ เราก็ ปลูกต้นไม้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ คน คนชอบเขาก็จะอยู่แบบนั้นนะคะ เขาไม่เปลี่ยนนิสัยนะ ชอบชอบต้นไม้ก็จะอยู่กับกับต้นไม้เนาะ ไม่ว่าจะปีไหนๆ นี่แม่แม่เพลินก็จะเอา เอ่อ ปุ๋ยคอกหมักของแม่เพลินเนี่ย ที่แม่เพลินทำเอาไว้ลอง เวลาปลูกเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป เอาปุ๋ยคอกใส่ลงไปหน่อยนึง แล้วก็เอาดินเนี่ยค่ะกลบก่อน กลบก่อนเพื่อ ไม่ให้รากของเขาโดนกับปุ๋ยคอกเราโดยตรงนะ นี่แล้ว แม่เพลินจะเอาต้นนี้เลย นี่กระถางเขาเล็กเกินไปแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย กระถางเขาเล็ก เพราะว่าเราย้าย ย้าย ย้ายตอนที่ย้ายกล้าครั้งแรกอะเราย้าย โอ้โห จะออกไหมเนี่ย ดิน อืม นี่แม่เพลินวางมาแบบนี้ก่อน เราก็เติมดิน เดี๋ยวแม่เพลินลืม แม่เพลินใส่นี่ด้วยค่ะ นี่เปลือกไข่ที่แม่เพลินตำมานะคะ เป็นเปลือก เปลือกไข่ที่แม่เพลินเอาไปตากแดดแล้ว แม่เพลินก็เอาไม้อะค่ะ เมื่อกี้ตำตำ ทุบๆเขานะ ให้เขาละเอียดหน่อยนะ นี่เราจะใส่ไปข้างๆเนี่ย นี่เป็นเปลือกไข่อย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆ แม่เพลินไม่ได้ผสมชูรสหรือว่าผสมเกลืออะไรเลยนะ เราก็เลยใส่ไปเยอะได้ค่ะเนี่ย เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจะเค็มนะ นี่แม่เพลินใช้มือหยิบ เพราะมันจะสะดวก ไม่งั้นเดี๋ยวต้นเขาหัก พอเรารดน้ำกับเพื่อนๆเนี่ยเขาก็จะยุบลง จ้า นี่ค่ะเพื่อนๆ ถุงหนึ่งเสร็จแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเรา เราทำถุงต่อไป เหมือนเดิม ใส่กาบมะพร้าวสับลงไป นี่แล้วก็ อืม แล้วแม่เพลินก็จะใส่ขี้วัว ขี้วัวหมักของแม่เพลิน นี่ เราก็เอาดินกบ ใส่ลงไปเลย ผักกาดหอมนี่ก็ชอบแดดนะคะเพื่อนๆเนี่ยพอเราปลูกเสร็จนะ เราก็ต้องเอาเขาไปอยู่กลางแดดเพราะถ้าเราให้เขาอยู่ในที่ร่มนะต้นเขาจะยืด เขาจะไม่แตกกอ แต่เขาเป็นผักที่บอบบางนะคะเนี่ยผักกาดหอมเนี่ยเพื่อนๆดูใบเขาอ่อนมาก แม่เพลิน เอาเขาไปใส่ในกระถางแล้วเอายาก ออกไหมล่ะออกมา วางลงไปเลย รอบนี้ไม่ลืมแล้วใส่เปลือกไข่ก่อน เปลือกไข่เนี่ยที่เราใส่เนี่ยคือเปลือกไข่เขามีแคลเซียมค่ะเพื่อนๆเนี่ย เป็นเป็นแคลเซียมเขาจะช่วยให้ เอ่อผักกาดกาดหอมของเราเนี่ยเขาต้นเขาจะได้แข็งแรงนะเหมือนเขาได้ดูดซึมอ่ะ เป็นแคลเซียมเข้าไปอ่ะเพื่อนๆ ต้นเขาก็จะแข็งแรงนะ เพราะว่านี่ก็เป็นไม้ใบ ได้ผักกาดหอมเนี่ยต้นเขาจะอ่อน เวลาปุ๋ยที่เราจะเอามาลดเขาต่อไปก็ต้องเป็น พวกที่ เอ่อมีแคลเซียมเสริมใบเสริมอะไรเขา เวลาแม่เพลินรดน้ำดินเขาก็จะยุบลงอีก แล้วเราก็ค่อยเติมเขาทีหลังได้ ดินเนี่ยดินที่ปลูกอ่ะเพื่อนๆอ่ะแต่ละคนอ่ะใช้อ่ะเออบางครั้งเราไม่ไม่จำเป็นต้องใช้แบบเป๊ะๆเสมอไปค่ะเพื่อนๆอยู่ที่ว่าเรา เรามี เขาเรียกว่ามีเอ่อ อุปกรณ์ที่เราจะจะใช้เช่นว่าเหมือนกับบางคนอาจจะไม่มีแกลบเพื่อนๆก็ใช้ขุยมะพร้าวแทนได้เหมือนบางเพื่อนบางคนอาจจะไม่มีขุยมะพร้าว เราก็หาตัวอื่นชดชดเชยกันนะคะเพื่อนๆก็เลย ดินปลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสูตรตายตัวนะอยู่ที่เพื่อนๆจะหา วัดวัดวัดวัสดุในพื้นที่ ได้ เหมือนบางคนเนี่ยมีใบฉำฉา ใบฉำฉานี่เขาก็ช่วยเรื่อง ใบเขียวใบงามนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็ใช้ได้ แต่แม่เพลินไม่มีนะ แม่เพลินก็จะไม่ใช้ คือเราเอาเอาของที่เราหาได้อะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเขาก็เป็นสารอาหารให้ต้นไม้ได้ทั้งนั้นแหละ อยู่ที่เราเราจะเอาตัวไหนมา มาปรับ มาปรับเปลี่ยนใช้กับต้นไม้ของเรา เหมือนบางคนก็อยู่อาจจะมีต้นฉำฉา เยอะแยะไม่ต้องซื้อ แต่บ้านแม่เพลินเนี่ยไม่มีต้นหายาก แม่เพลินเคยซื้อมาก่อนกระสอบหนึ่งห้าสิบบาท แพงมาก อืม แปลว่ารากก็แน่นอยู่ในนี้แล้ว ออกยากมาก นะ
ลากเต็มเลยนี่ซูมให้ดู
อืม รากแน่นแล้ว เพราะแม่เพลินอะใส่ กระถางเขาเล็กเกินไง ตอนที่แม่เพลินย้ายเขาตอนที่เป็นกล้านะ ย้ายเขาลงมาแล้วก็กะว่าย้ายแป๊บเดียว แล้วก็จะปลูก แต่ก็ไม่ได้ย้ายสักที ใส่เอาดินใส่ไปข้างๆ แล้วผักกาดหอมเนี่ย ต้นเขาบอบบางมากค่ะเพื่อนๆนี่ ทำมาก เอ่อ ทำแรงๆไปหน่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวช้ำ โดนนิดโดนหน่อยก็ช้ำ เหี่ยว เดี๋ยวมีเหลือต้นหนึ่งต้นสุดท้ายอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตอนแม่เพลินทำเสร็จเลยนะคะ จ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพลินก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่ได้สี่ สี่ถุงนะคะ เดี๋ยวแม่เพลินก็จะรดน้ำค่ะ นี่น้ำก็เป็นน้ำธรรมดาค่ะ วันนี้แม่เพลินไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ เพราะว่าใน ใน ในดินเขาก็มีปุ๋ยพร้อมแล้วนี่ แม่เพลินจะรดน้ำเขานะ จับต้นเขาไว้แล้วเรารดเบาๆค่ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวต้นเขาหักนะ นี่ค่อยๆรดก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวต้นเขาหักเพราะว่าต้นเขายัง ยังเล็กอยู่เราก็ค่อยๆรดนะคะ นี่ โดนใบหน่อยก็ไม่ได้ ใบก็ก็จะล้ม ต้องทนุถนอม ยัง เขายังเด็กอยู่ ต้นเขาก็ยังอ่อนอยู่ ใบเขาก็ยังอ่อนอยู่ นี่ พอเพื่อนๆรดน้ำแบบนี้นะคะ รดเสร็จแล้วนะ ก็เอาเขาไปวางไว้ข้างๆบ้านก่อน ตรงชายคาบ้านอะไรก่อน อย่าเพิ่งเอา เอาไปวางให้โดนแดดนะคะ เพราะว่า เราเพิ่งปลูกใหม่ๆนะ เราต้องวางไว้ในที่ร่มก่อนสัก เอ่อสองสามวัน แล้วเพื่อนๆก็เอาออกไปวางตรงแดดได้เลยค่ะ เพราะว่าสลัดก็ชอบแดดนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลี้ยงเขาอยู่ในร่มนะ ต้นเขาจะยืดเนี่ยใบเขาก็จะยืดจะไม่สวยจ้ะจะโยงแย่งนะ แต่ถ้าเราเอาไปโดนแดดเต็มที่อ่ะเขาจะเอ่อแตกกอ เอ่องามให้เรานะคะเพื่อนๆ เพราะสลัดเขาชอบแดดนะเนี่ย เขาก็อยู่ในตระกูลผักสลัดนะเนาะผักกาดหอมเนี่ยเขาก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าถ้า ถ้ามีฝนมีอะไรนะ ถ้าเพื่อนๆมีอาจจะมีสแลนมากางให้เขาหน่อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าโดนฝนตีมากๆนะ ต้นเขาก็จะช้ำจ้ะ เดี๋ยวไปดูตรงที่แม่เพลินแยกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อเมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวานซืนแม่เพลินเพิ่งแยกไว้ค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆไปดูตรงโน้นก่อน ค่ะนี่ไงคะเพื่อนๆผักสลัดที่แม่เพลินแยกแยกปลูกจ้ะนี่เขาก็อาจจะมีหลายรุ่นหน่อยนะ เพราะว่าเวลาแม่เพลินแยกกับแม่เพลินจะแยกไม่พร้อมกันนะ
นี่สีม่วงเริ่มมาแล้ว
แล้ว นี่และที่เพื่อนๆเห็นว่านี่แม่เพลินทำอะไรเนี่ย คือแบบเหมือนกับแม่เพลิน เออปลูกเขาอะลอย สูงเกินค่ะเพื่อนๆแล้วรากเขาลอยอ่ะทีนี้แม่เพลินไม่รู้ทำยังไงนะแม่เพลินก็เอาดินเอาดินมากบเขาใช่ไหมแล้วก็ไม่อยู่ แม่เพลินก็เลยไปตัดขอบแก้วมาค่ะนี่มาสวม แล้วแม่เพลินก็ใส่ดินนะ
นี่สีเริ่มมาแล้วด้วย
คือ คือเราต้องพยายามอย่าให้โคนเขาเนี่ยค่ะลอย ถ้าโคนเขาลอยนะต้นเขาจะโยงเย่งเขาจะไม่แตกกอค่ะเพื่อนๆเราต้องพยายามสมมติว่าเออโคนเขาจะโผล่อะไรเนี่ยเพื่อนๆต้องเอาดินมากบให้เขานะคะ ต้นก็จะแข็งแรงนะ สีเริ่มมาเป็นสีม่วงนะสีสีอ่อนๆใช่ไหม
ใช่เริ่มแล้ว
เนี่ยเริ่มแล้ว เนี่ยมันมีหลายรุ่นนะบางอันเนี่ยเหมือนกระถางเหมือนในถุงดำเนี่ยแม่เพลินเพิ่งเพิ่งจะแยก ส่วนในของอันนอกเนี่ยแม่เพลินแยกไว้หลายวันแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาก็อยู่ตรงแดดค่ะเพื่อนๆ เนี่ยแล้วก็หลังจากนี้นะเราก็ เอา เอาพวกอันนั้นค่ะ เอาพวกน้ำส้มควันไม้มาพ่นให้บ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนอนกินนะ เราเราต้องดูแลเขานะ แล้วก็ เอ่อลดด้วยน้ำ น้ำขี้วัวหรือไม่ก็ฮอร์โมนไข่ค่ะ หรือว่าฮอร์โมนนมสดก็ได้ เพราะผักผักพวกนี้ก็จะเป็นผักกินใบนะ ถ้าเราเอาพวกเอาเอาฮอร์โมนนมสดมาลดให้เขานะคะ เนี่ย ใบเขาเนี่ยจะหวานกรอบ แล้วก็ก็จะแตกกออวบน่ากินค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ฮอร์โมนนมสดเนี่ยก็จะมีแคลเซียมนะ จะทำให้ต้นเนี่ยแตกกอขยายกอได้ดีค่ะเพื่อนๆ จ้าวันนี้แม่เพลินก็พาเพื่อนๆมาดู วิธีปลูกผัก กาดหอมเพอร์เพิลของแม่เพลินนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นหรือว่าสนใจอยากจะเอามาปลูกก็ลองหามาปลูกนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาชมคลิปของแม่เพลินนะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แม่เพลินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่เพลินด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ